ครอบครัวของเรานะคะเป็นครอบครัวที่ผลิตกรดกำมะถันมาโดยตลอด ก็อยู่ในธุรกิจนี้มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี กลุ่มลูกค้าของโรงงานเนี่ยนะคะ ก็มีตั้งแต่กลุ่มของปิโตรเคมี chemical ปกติ เยื่อกระดาษ กลุ่มอาหาร กลุ่มแบตเตอรี่ รวมถึงโรงผลิตไฟฟ้าก็ใช้กรดกำมะถันเช่นกันค่ะ กระบวนการผลิตที่ต่อเนื่อง เครื่องจักรเราสามารถที่จะเดินได้อย่าง smooth ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะว่ามันจะส่งผลถึงคุณภาพในเรื่องของ appearance แล้วก็ค่า content ของเหล็กที่อยู่ในนั้นด้วย การที่เรามีข้อมูลนะคะ โดยเฉพาะข้อมูลที่เป็น real time เนี่ย มันจะช่วยให้เราตอบสนอง วิเคราะห์แก้ไขปัญหา รวมถึงการวางแผนป้องกันในอนาคตได้ด้วย
ของเราก็คือกระบวนการผลิต กรดซัลฟูริกเริ่มต้นตั้งแต่การนำกำมะถันมาหลอม หลังจากนั้นเราก็ฉีดเข้าเตาเผาพร้อมอากาศแห้ง เราก็เผาไหม้ส่งผ่านไปยัง boiler เพื่อผลิตไอน้ำนะครับ เอามาใช้ในการหลอมกำมะถัน ที่เราเจอปัญหาก็คือพนักงานเกิดข้อผิดพลาด human error บันทึก ไม่ตรงบ้าง ผิดพลาดบ้าง หลังจากที่เราใช้ระบบเข้ามาแล้วเนี่ยตัวพนักงานเนี่ยมีเวลาว่างมากขึ้นที่จะเอาไปทำส่วนอื่น ข้อสองก็คือถ้าเกิดกรณีที่ผมไม่อยู่ในในในหน้างาน แต่ผมก็สามารถดูข้อมูลตัวนี้ได้แบบเรียลไทม์เรารู้ก่อนที่มันจะเกิดปัญหา เพราะว่าหนึ่งก็คือมันจะมีการเตือน ก็ให้คำแนะนำพนักงานในหน้างานแก้ไขปัญหาณจุดๆนั้นได้เลย หรือว่าในกรณีที่ยังไม่ทันเกิด แต่มีแนวโน้มที่จะเกิด ในเมื่อเราเห็นข้อมูลแล้วปุ๊บเนี่ยให้เขา เฝ้าติดตามให้เขาแก้ไขให้เขาปรับปรุงณเวลานั้นได้เลย
การที่เรา มีการเฝ้าดูติดตามเครื่องจักรอย่างต่อเนื่องนะคะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหานะคะได้เร็วขึ้น รวมถึงการที่จะวางแผนการซ่อมบำรุง โดยที่ไม่ต้องให้เกิด breakdown ในโรงงานนะคะ การที่เราได้มาเจอกับ Mitsubishi ซึ่งเป็นมืออาชีพเนี่ยก็ช่วยทำให้เราเนี่ยสบายใจขึ้นว่าในการทำงานของเราเนี่ยจะ smooth ไก่เองก็หวังว่า SME อื่นๆนะคะ ในประเทศไทยก็จะมีโอกาสดีๆอย่างเราเช่นกันค่ะ